เผยสาเหตุพ่อแต้วประสบอุบัติเหตุรถไหลกระแทกอกเสียชีวิต เป็นข่าวเศร้าค่ะเมื่อนางเอกคนดังนะคะอย่างสาวแต้วณฐพรเตมีรักษ์ได้สูญเสียคุณพ่อค่ะพลอากาศตรีณรงค์เตมีรักษ์โดยก่อนหน้านี้นะคะได้เข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่ห้อง CCU เมื่อ 2 วันก่อนก่อนที่จะเสียชีวิตนะคะแต้วและครอบครัวพร้อมกับเพื่อนๆในวงการบันเทิงก็ได้โพสต์ขอรับบริจาคเกล็ดเลือดเพื่อนำไปช่วยคุณพ่อค่ะโดยเมื่อวานนี้นะคะ1 กรกฎาคมคุณพ่อได้จากไปอย่างสงบค่ะแต้วยังคงอยู่ในอาการที่เสียใจ ต้องบอกเลยว่าเรื่องแบบนี้มันยากมากๆเลยนะคะที่จะทำใจไม่พร้อมเปิดเผยรายละเอียดใดๆค่ะมีเพียงแค่การโพสต์ภาพจับมือคุณพ่อและแคปชั่นสั้นๆนะคะว่า Good night สำหรับสาเหตุการเสียชีวิตการที่พ่อแต้วไปเลื่อนรถแล้วรถไหลกระแทกหน้าอกอย่างรุนแรงค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอุบัติเหตุที่ไม่อยากมีใครให้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะทางเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับสาวแต้วและก็ครอบครัวด้วยล่ะค่ะ และก็ขอให้คุณพ่อนะคะไปสู่สุคติแล้วกันค่ะถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรทางเราจะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ